การสร้างครูที่มีศักยภาพสูงนอกจากจะเก่งเนื้อหาแล้ว ยังมีความเชี่ยวชาญในการสอนให้นักเรียนคิดเป็นอีกด้วยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าแค่มีความรู้อย่างเดียวก็สามารถที่จะเป็นครูได้แล้ว แต่ว่าพอได้เข้ามาศึกษาเนี่ยก็รู้ว่าเราต้องมีวิธีการสอนที่ดี รู้วิธีที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กอะค่ะ ปัจจุบันการสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยบางครั้งครูใช้วิธีการบอกเด็ก ไม่ได้ให้เด็กทำการศึกษาค้นคว้าเอง แต่จากวิธีการสอนที่ถูกต้องเนี่ยคือควรจะให้เด็กได้ทำการศึกษาค้นคว้าเอง ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะนำตรงนี้เนี่ยไปใช้สอนเด็ก ให้เด็กสามารถที่จะคิดได้ด้วยตัวเอง ค้นหาความรู้ได้ด้วยตัวเอง มากกว่าที่จะเป็นแค่คนที่ไปบอกหรือนำความรู้ไปให้เด็กค่ะ
การสร้างครูที่เก่งและเชี่ยวชาญในการสอน นอกจากจะทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจ ยังทำให้ผลการเรียนของนักเรียนดีขึ้นอีกด้วยค่ะ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี